สินค้าที่เป็นกระแสแต่รสชาติไม่ดีผมก็คงไม่เลือกแต่พอเราได้ทานรู้สึกว่าเฮ้ยลูกชิ้นเนี่ยมันไม่เหมือนกับลูกชิ้นตลาดทั่วไปมีความแตกต่างแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มพริกเผาที่เขาเนี่ยคั่วเองโดยที่เขาไม่ผสมน้ำของพริกเผาเลยคั่วแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำจิ้มเลยครับทำให้ตัวน้ำจิ้มของเจ๊พงเนี่ยมีเอกลักษณ์กว่าเจ้าอื่นๆ ก่อนหน้านี้ก็คือเคยเป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นมาก่อนพยายามจะสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองเซตทุกอย่างสร้างรูปภาพต่างๆเพื่อที่ให้คนจดจำนะครับมีสาขาตอนนั้นเนี่ยประมาณเกือบสิบสาขาแล้วทุกอย่างกำลังจะลงตัวนะครับก็มาเจอวิกฤตนั่นก็คือโควิดนั่นเอง ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับแล้วก็ตัดสินใจไม่ถูกแล้วก็ไปไม่เป็นเราก็พยายามจะยื้อร้านของเราไว้ก่อนยังคงจ้างลูกน้องไว้อยู่แต่ยอดขายก็ลดลง ซีซั่นที่สองมันไม่ไหวแล้วเรายื้อจนเกินไปแล้วทำให้เราเนี่ยหมดตัวทำให้เราเนี่ยต้องปิดตัวลง ใจเราก็พังนะครับคือมันล้มเหลวจมปักอยู่กับตัวเองเราหันไปมองครอบครัวคือครอบครัวเราก็ยังไม่ได้สุขสบายยังไม่ได้มีชีวิตที่ดีตัวเราเองเนี่ยยังจะมาเพิ่มภาระให้กับครอบครัวอีกทำให้เรามีไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งที่จะกลับมาสู้ใหม่ จริงๆเราก็อยากทำหลายอย่างนะครับถามตัวเองดูแล้วเนี่ยคือเราถนัดลูกชิ้นไปเจอแบรนด์ของเจ๊พงลูกชิ้นยืนกินจากเพจชี้ช่องรวยนะครับจังหวะนั้นก็เป็นช่วงที่มีกระแสอยู่พอดี เจ๊พงเป็นต้นตำรับจากบุรีรัมย์เลยอยู่ตรงหอนาฬิกาสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นคุณยายเลยนะครับแล้วก็เปิดมาแล้วกว่าสามสิบปีเราก็เลยลองซื้อแฟรนไชส์ไปออกตามงานต่างๆดูก็ได้ผลตอบรับดีนะครับยอดขายในวันละหมื่นถึงสองหมื่นบาทต่อวันเราก็เลยเห็นโอกาสตรงนี้อยากทำอย่างจริงจัง product ก็จะมีลูกชิ้นหมูฮอทดอกไก่ไอตัวฮอทดอกไก่ก็จะไม่เหมือนใครด้วยนะครับแล้วก็ตัวเต้าหู้ปลาไส้กรอกหมูไส้กรอกเบคอนตัวนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็ให้ผลตอบรับดีมากครับก็จะเพิ่ม product ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ก่อนจะเพิ่มเนี่ยก็จะมีการคัดสรรก่อนถึงจะมาเพิ่มได้ สินค้าของเจ๊พงเนี่ยผ่านอย.ทั้งตัวลูกชิ้นวัตถุดิบต่างๆแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยก็เป็นมาตรฐานส่งออกเลยทำให้เราได้มั่นใจมาตรฐานและคุณภาพต่างๆได้ แฟรนไชส์จริงๆเนี่ยมีตั้งแต่แบบ kiosk คือเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะมีชุด kiosk พร้อมขายเลยอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นตัว food truck เป็นต้นแบบของสาขาเลยนะครับก็คือเพิ่งมีที่แรกที่เดียวก็คือที่สาขาเยาวราชนี้นะครับก็จะได้อุปกรณ์ตัว food truck แล้วก็อุปกรณ์พร้อมทอดพวกหม้ออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในร้านนะครับแล้วก็วัตถุดิบน้ำจิ้มพร้อมขายเซตแรกถ้าขายหมดเนี่ยก็ได้ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท ทางบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีการสอนการขายการเตรียมร้านวิธีการทอดวิธีการจัดเก็บวัตถุดิบคงเหลือจัดร้านไม่ถึงห้านาทีครับแล้วก็ทอดได้เลยครับคือคนที่ไม่เคยขายของก็สามารถขายได้ จากประสบการณ์ที่เคยขายมาแล้วแล้วก็มาขายเจ๊พงลูกชิ้นยืนกินเนี่ยคือมีความง่ายกว่าเยอะคือเราไม่ต้องไปเตรียมวัตถุดิบเองไม่ต้องไปตลาดเองทางบริษัทเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้หมดเลยเรามาเปิดวันแรกเนี่ยมียอดขายเกือบถึง หนึ่งหมื่น บาทถึงแม้ว่ากระแสจะหายไปนานแล้วแต่ก็ยังมีคนชื่นชอบลูกชิ้นอยู่ product ก็ยังขายตัวมันเองได้อยู่ครับ ทำเลเนี่ยจะเป็นคนที่หาของทานเล่นตลาดเย็นงานแฟร์ต่างๆนะครับที่มีคนพลุกพล่านนะครับเราจะขายดีเราก็ต้องไปเลือกทำเลที่ดีครับ คือการที่เราซื้อแฟรนไชส์เจ๊พงมาเนี่ยมันดีกว่าการที่เราทำแบรนด์เองคือหนึ่งเราไม่ต้องปั้นแบรนด์ไม่ต้องทำการตลาดให้คนรู้จักซึ่งมันค่อนข้างยากเราก็ใช้โอกาสที่แบรนด์มีชื่อเสียงอยู่แล้วแค่เราจัดการภายในร้านให้ดีทำสินค้าให้มีคุณภาพถูกต้องตามที่บริษัทกำหนดแค่นี้ก็ขายได้แล้วครับ ช่องทางการติดต่อนะครับก็สามารถติดต่อที่บริษัทได้เลยนะครับเพจ Facebook นะครับแฟรนไชส์เจ๊พงลูกชิ้นยืนกินนะครับหรือ ไลน์ แอดนะครับ แอท เจ พี เอช โอ เอ็น จี นะครับก็คือเจพงสามารถติดต่อแล้วจะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่ครับ ถ้าใครที่อยากชิมนะครับเรามี สองร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศเลยก็สามารถทักไปสอบถามแอดมินก่อนได้ว่ามีตรงไหนที่ใกล้ที่อยู่ของคุณลูกค้าบ้างแต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับก็ตรงนี้เลยครับ เอ็ม อาร์ ที วัดมังกรนะครับเยาวราชสามารถเข้ามาชิมได้ทุกวันเลยครับตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่ม